เพลงซื้อกระเป๋าจากร้านค้าในราคา 2,720 บาท ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่ทางร้านลดให้เพลง 15% จากราคาป้ายที่ติดไว้ ถ้าเพลงซื้อกระเป๋าใบนี้โดยไม่ได้รับส่วนลด เพลงต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้กำลังถามหาราคาป้ายที่ติดไว้นั่นเองถูกไหมครับ ก็คือเขาบอกว่า ถ้าเพลงนะครับ ซื้อกระเป๋าใบนี้โดยไม่ได้รับส่วนลด ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก็คือซื้อจากราคาป้ายเลยไม่ได้ลด 15% นะครับ อันนี้คือ 2,720 บาทเนี่ยมันเป็นราคาที่ลดให้แล้ว 15% โอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆวิเคราะห์กันนะครับว่าเราสิ่งที่เรารู้เนี่ยเราจะคิดยังไงดี หลายคนที่เริ่มทำมาหลายข้อน่าจะเห็นโจทย์ปุ๊บเริ่มมองออกว่าทำยังไงดีนะครับ โอเค งั้นเราเริ่มต้นจากคำว่าลดนะครับ ลดราคา 15% นะครับ ความหมายของลดราคา 15% คือถ้าเราติดป้ายนะครับ ติดป้าย ราคาเนี่ย100 บาทนะครับ เราจะขายนะครับ ขายกี่บาทครับ ขายก็ต้องลดลงไปถูกไหมจาก 100 ลดลงไป 15 ก็เหลือขาย 85 บาท นะครับ ก็คือขายน้อยกว่าราคาป้ายจริงไหมครับ คำว่าลดราคา 15% นะครับ ก็คือติดป้ายราคาไว้ 100 บาท ขาย 85 บาท อันเนี้ยลด 15% นะครับ คราวนี้ เรากำลังจะหาอะไร เรากำลังจะหาว่าถ้าเพลงซื้อกระเป๋าใบนี้โดยไม่ได้รับส่วนลด ก็แสดงว่าขายราคาที่ติดป้ายเลย ไม่ได้รับส่วนลดถูกไหม ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โอเค ก็แสดงว่าหาราคาป้ายนั่นเองนะครับ สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือเดี๋ยวคุณครูคิดตรงไหนดี คิดตรงข้างบนนี้เลยไหม เพราะฉะนั้นเรากำลังหาราคาติดป้ายเนาะ ก็ครูก็จะเขียนว่าชื่อนะครับ ราคา ป้าย ก็คือจ่ายราคาป้ายเลยแบบไม่ได้รับส่วนลดนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรารู้ก็คือ ราคาที่ลดเนาะ ราคาลด นะครับ ก็คือราคาที่ลดแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่านี่ 2,720 บาทเนี่ยมันเป็นราคานะครับ ซึ่งราคานี้นะครับเป็นราคาที่ทางร้านลดให้เพียงแล้ว 15% นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้คือราคาลดนะครับ สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือก็คือราคาป้าย แบบไม่ได้ลดเนาะ โอเค มาเริ่มวางกันนะครับ ลดราคา 15% นะครับ ก็คือ จ่ายนะครับ ราคาลดนะครับ ก็คือ จ่าย 85 นะครับ จ่าย 85 บาท จากราคาป้าย 100 บาท อันนี้คือลด 15% จริงไหมครับ ลด 15% ก็คือจ่าย 85 บาท จากราคาป้าย 100 บาท จริงไหม ประโยคนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ครูเอาความเข้าใจตรงนี้นะครับ มาเขียน ราคาลดก็คือจ่าย 85 บาท พอลด 15% เนาะ จากราคาป้าย 100 บาทนะครับ แต่ในโจทย์เขาจ่ายเท่าไหร่ครับ ในโจทย์เขาจ่ายไป 2,720 บาท อันนี้คือราคาลดเนาะ คราวนี้ถ้าไม่ได้ลดล่ะ ต้องจ่ายเท่าไหร่ เราก็ได้คอนเซปต์ตัวเลขของเรานะครับ ก็คือเอา 2,720 เนี่ย วิ่งขึ้นไปคูณ 100 แล้วนำ 85 ลงมาหารแบบนี้นะครับ ก็คือนำตัวเลขนี้วิ่งขึ้นไปคูณ และนำ 85 วิ่งลงมาหารนะครับ โอเค ตัดแม่ 5 ก่อนสักนิดนึง ให้เลขมันน้อยลง เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งหารยาวได้นะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเอามาคูณ 100 จบเลยถูกไหมตัดแม่ 5 นิดนึงนะครับ 5 1 5 6 7 8 7 5 3 5 5 5 25 26 27 5 4 20 21 22 5 4 20 นะครับ ก็จะได้ 544 คูณ 100 แล้วก็ข้างล่างมีส่วน 17 ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวคุณครูเอา 544 เนี่ยไปหาร 17 เลยนะครับ หาร 17 เพราะว่า 17 อยู่ด้านล่างก็คือมันเป็นตัวหารเนาะ ครูหาร 17 เลย มาดูกัน 17 คูณ 3 7 3 21 ใส่ 1 ทด 2 3 1 3 4 5 นี่ 51 ใกล้เคียงนะครับ ก็ 17 คูณ 3 ได้ 51 51 ละ 52 53 54 เหลือ 3 ชัก 4 ลงมา 17 คูณ 2 ได้ 34 ถูกไหม 17 คูณ 2 ครับ 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 2 1 2 โอเค จริงด้วย ก็ลบกันเหลือ 0 ไม่มีเศษ นี่ได้คำตอบละ คือ 32 เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดเลขตรงนี้ครับ 17 1 17 17 คูณ 32 ได้ 544 แล้วก็เอา 32 คูณกับ 100 นะครับ คุณครูขออนุญาตลบที่ทดนะครับ <coughs> เราเอา 32 คูณกับ 100 เราก็จะได้ 32 แล้วก็เติม 0 2 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้รับนะครับส่วนลดเนาะ ถ้าไม่ได้รับส่วนลดนะครับ ต้องจ่ายก็คือไม่ได้ลด 15% นั่นเอง ต้องจ่าย 3,200 บาทนะครับ ต้องจ่าย 3,200 บาทนะครับ โอเค ก็ชัดเจนนะครับ ข้อนี้ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ไม่ได้ยากจนเกินไป โอเค ทันไหมครับ หวังว่าจะช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจโจทย์ปัญหาที่มีเปอร์เซ็นต์ร้อยละนะครับ ไอ้ข้อนี้จะเป็นการลดราคา แต่ไม่ได้ถามหาว่าลดแล้วได้เท่าขายได้เท่าไหร่เนาะ คือถามหาราคาป้าย ก็ต้องวางราคาป้ายไว้ด้านหลังสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือนะครับ โอเค ข้อนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ